ชัดชัด
นะครับ อัสสลามุอะลัยกุมนะครับสวัสดี เอฟ ซี นะอัสสลามุอะลัยกุมทุกคนนะครับวันนี้บังยามาอยู่ที่ อำเภอมะนังนะครับมะนังสตูลใช้เวลา มาจากโน่นนะครับมาถึงนี่ก็ห้าชั่วโมง นะเพราะว่าฝนตกในช่วงเดินทางก็ปกติไม่ถึงหรอกแต่ว่าวันนี้เดินทางมาไกลหน่อยนะครับก็บอกกันทุกคลิปนะครับแก้มาช่วยเหลือกันนะไม่ว่าจะเป็นข้างบ้านบังยาเองนะครับชายคาบ้านเองหรือว่าจะต้องเดินทางไปกลับประมาณพันกิโลก็ไม่เกี่ยวนะเราไม่สนว่ามันจะอยู่ไกลแค่ไหนขอแค่ช่วยได้ช่วยจริงๆนะมีอะไรพร้อมยัง ไปกันเลย
มาเลยได้เลยรถไปกัน บางย่าบางย่ามา มาลาบางล้อ
โอเค ก็ใช้เวลาเดิน สองร้อยเมตร แต่มันเป็นเนินนิดๆ <laughs> นะมันเป็นเนินนิดๆพี่ โอเคไปต่อนิดนึงเดี๋ยวไปดูกัน ใจเย็นใจเย็นกล้องยังมาแล้ว เออใจเย็นใจเย็น กล้องยังอยู่เร็ว
เองมา
น้องเหรอ
ได้ละเอียดก่อนตายก่อน
กล้องหัวป่ะ เออเล่เล่ตะคน
โอ้ละเอียด
อืมเดี๋ยว
สันนิษฐานว่า น่าจะมีสองตัว นะครับสันนิษฐานว่าน่าจะมีคู่ นะ
ตากล้องไงจะทุกยอดได้ไหม เราตรงไหนก็ไม่น่าตรงเลยนี่เลยตากล้อง
ชัดชัด
มัน
เดี๋ยว
มาเล่นมาอยู่นะ
เรา เราลอง เราลองเกี่ยวตัวใหญ่นี่ออกมาก่อน นะตัวใหญ่ตัวผู้นี่เราเกี่ยวออกมาก่อนแต่ว่าเราลุ้นดูว่า ไม่รู้ว่ารูมันมุดไปข้างไหม นะต้องวัดดวงกันตรงนั้นแหละถ้าเกิดรูมุดก็ต้องขุด แต่ถ้ารูไม่มุดก็โอเคถือว่าโชคดีไปนะ
มีรูเลยไหม
โอเค เอฟ ซี นะ ก็ขึ้นมาเห็นแล้วนะครับดูแล้ววิเคราะห์แล้วว่าอาจจะมีสองตัวนะครับอาจจะเป็นงูคู่ ที่เขาผสมกันเสร็จแล้วแล้วก็รอที่จะ ออกไข่นะครับรอที่จะออกไปทำรังแถวๆกอไผ่นี่แหละนะในในสวนยาง ก็ เดี๋ยวต้องจำเป็นต้องรีบย้ายออกนะครับเพราะตอนนี้ก็ ตกตอนเย็นนะครับตอนนี้ก็ตกตอนเย็นแล้วช้าไม่ได้นะโอเคเดี๋ยวลุ้นกันดู ตัวหรือว่าสองตัว
มาเลยไปตา ยืนตรงนี้อาจารย์ไม่ได้ เอาปลาก่อนไหน
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
อยู่กลางนะ อยู่ฝั่งนู้น มาเลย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  มาเลย โอ้
ลอกขาดพอดี
เดี๋ยวตัวเดียวกัน
แต่ว่า
เฮ้ยนั่น
ลอกขาด
จับเร็ว
พอดีเล่นเลย
ข้างนอกอีกก่อน
ให้เลยละดิลักปากองบัตเตอร์
เอา
ไทยไทยไทย
เอาเลย
ไทยอยู่ไหม
เอาเลย
นี่วิธีการจับ
อัลลอฮ์ อัพไซ อ้าวตัวนี้เป็นงูลอกคราบ นะครับนี่กำลังลอกคราบเลย นี่ เป็นงูลอกคราบ ไซส์ใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สี่เมตรสามเมตรกว่าตัวนี้สุดๆ
โอ้กินเอง
นี่
ลำโลกาพอดี
สุดๆสามเมตรกว่า เป็นเหตุที่ว่า เราต้องมีผู้ช่วย เพราะเหตุการณ์แบบนี้นะครับ งูเขาดุนะครับตัวนี้โคตรดุจริงๆของสตูล สตูลไม่ยอมใครอยู่แล้ว <laughs> โอเคนี่เราใส่ถุงแล้ว ก็บิดถุงแบบนี้นะครับเหมือนที่คลิปก่อนหน้าบังยาบอก ไปนะครับพี่ๆทุกคน ไอ้ที่เราบอกว่าเราต้องบิดถุงก็เพื่อกันงูมันสวนขึ้นมาหามือคนที่ถือถุงไว้นะแค่นั้นเอง นะ คนที่ไม่กล้าจับก็ไม่ว่ากันนะครับ คนที่เป็นกู้ภัยพี่ เสี่ยงมากถ้าเราไม่บิดถุงแบบนี้นะบอกกันไม่รู้กันด้วยว่าการที่เราบิดถุงเพื่อไม่ให้งูก็สวนขึ้นมา หามือ แค่นั้นเอง <laughs> โอเค
คืออย่าให้เขาเขาเป็นคำรำลือเลยนะว่ามันให้ได้เห็นตัวจริงสักที
นั่นเนี่ยวะ เออตัวเก้าโหนั่นเดี๋ยวนะเดี๋ยวใต้อะไรกันสักที โอเคครับ เอฟ ซี นะพี่ๆทุกคนนะครับก็วันนี้ผ่านไปด้วยดีนะครับก็รู้สึกว่าภูมิใจเหมือนทุกครั้งที่บังยาไปช่วยเหลือชาวบ้านนะครับก็มีเหงื่อคันมั่งนะครับก็ แต่ทุกคนที่นี่นะครับพี่ๆเขาก็ รู้สึกมีความสุขกันนะครับที่เราได้ย้ายงูออกจากสวนยางเพื่อให้ได้ทำมาหากินต่อไปนะครับเพราะว่าหยุดมาเกือบสองอาทิตย์แล้วนะครับหยุดทำงานมาเกือบสองอาทิตย์มันก็เลยสูญเสียรายได้ไปพอสมควรนะครับ ก็วันนี้ถือว่าโชคดี บังยาได้มาช่วย แล้วก็ทุกคนมีความสุขก็เหมือนที่บอกกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันไปนี่พี่ดูหน้าตาอ่ะยิ้มเห็นไหมนี่ทุกคนทุกคนที่นี่ยิ้มอย่างมีความสุขจริงๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันไป เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้